คณะอะไรครับเนี่ย พยาบาลอันนี้พยาบาลหมดเลยป่ะ สาธารณสุข สาธารณสุข
ไปถามกับผู้บริหารจังหวัดอีกทีนะครับน้องด้วยพอดีผมมีภารกิจติดภารกิจนะครับ
ผู้ว่าก่อน
ครับ
เพราะว่าท่านผู้ว่าท่าน
คนที่ไปยื่นนะครับคนที่
รับรู้รับทราบ
จะเป็นต้นเรื่อง แห่งที่มาวันนี้นะครับเนื่องจากว่าได้รับเรื่องจากน้องนักศึกษา โดยส่งตัวแทนไปผู้รับครับก็มาให้บริการ น้องๆน้องกลุ่มดังกล่าวได้รับการอนุมัติหรือว่าในห่วงหลังจากนี้
ได้ไหม ได้ ได้ค่ะ
ที่บ้านเนี่ยก็ในบริบทก็ เป็นผู้ปกครองท้องที่รู้จะยุติลงครับ ก็ประมาณนี้คร่าวๆ
นั่งดูกันอธิบดีขอดูด้วยสัก ไปขอเดี๋ยวทางตรวจก็เข้าระบบ แล้วคราวนี้คนที่
เองเพื่อมาบอกท่านว่านี่คือมีหลานคนเดียวที่อยากเป็นพยาบาล
ปัญหาแบบนี้จะเกิดขึ้นอีกไหมในปีต่อไป แล้วปีนี้ ที่เป็นอยู่ปัญหาอยู่ตอนนี้เราจะแก้ไขยังไงให้เร็วที่สุด
กยศแล้วก็รองปลัด กระทรวงนะก็น่าเสียดายงั้นพรุ่งนี้ฝากน้องแพท ครับเดี๋ยวไปทางโน้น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 ทางนี้นี่โอ้นี่ได้กว้าง ลืมนะเวลาเป็นพยาบาลเจอคนนี้นะดูแลให้ดีนะ
พอต้องเค้นเอาข้อมูลพอถามว่ามีบิดามารดาไหมมีไหมยังไงลูกก็ต้องทุกคนต้องมีบิดามารดาแต่ณห่วงนั้นน่ะเขาอยู่กับใครล่ะคะ คือบางท่านอาจจะไม่รู้หรอกเพราะว่าไม่เคยจน และไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่เด็กทุกวันนี้อยู่กับใครก็ได้ที่เขาเลี้ยงได้ มันก็คือความอึดอัดที่เด็กจะต้องกระทำ
ครับก็เอาเป็นว่าข้อเท็จจริง
วันนี้ก็มาแก้ปัญหานะครับมาพบน้องๆดูว่าเกิดปัญหาอะไรบ้างวันนี้ก็ได้ บอกให้น้องๆเนี่ยให้ข้อมูลเพิ่มเติมให้ชัดเจนนะครับเมื่อข้อมูลชัดเจนแล้วเราก็พร้อมที่จะอนุมัติครับ ใครที่มีคุณสมบัติถูกต้องเนี่ยเราอนุมัติแน่นอนทุกคนครับไม่ต้องห่วง ต้องไปฝากถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็น้องๆทุกคนว่ากยศเราจะดูแลให้ทุกคนนะครับถ้าใครที่มีคุณสมบัติถูกต้องนะครับเราพร้อมที่จะให้กู้ทุกคนเดี๋ยวเราเคลียร์ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยเราก็จะอนุมัติเงินกู้ครับเมื่ออนุมัติแล้วน้องๆทำสัญญาเสร็จจะได้รับเงินค่าครองชีพงวดแรกภายใน7วันครับ
นี้นะว่า ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ย ท่านเอกทวีสอดส่องให้ความสำคัญกับกยศมาก พอได้ข่าวว่า ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยกู้ แล้วไม่ผ่าน ไม่ผ่านคือไม่อนุมัติเนี่ยตั้งหลายหลายราย ก็หารือกันกับทีมบริหารของกยศ ทางกยศก็บอกว่า ตัวเลขมันเพิ่มขึ้นมาก ก็ผมเรียนอย่างนี้ว่า ทั้งรัฐธรรมนูญนะทั้งนโยบายรัฐบาล นโยบายกระทรวงยุติธรรมเนี่ย นะเด็กที่ตั้งใจเรียนสนใจที่จะเรียนเนี่ยต้องได้เรียน โดยมีกองทุนกยศนี่แหละครับเป็นกำลัง ทางด้านการเงินให้กับนักเรียน
เอ้แม่กู้เงินนอกระบบมาให้ลูกเรียนเหรอ
จ้ะ
กู้เป็นยังไงแม่
ก็กู้มา100,000ค่ะก็ต้องส่งเขาเป็นปี
ปีละเท่าไหร่ครับแม่
ปีละ30,000ค่ะ ขอเขา3 ปี3 ปีกว่า
ครับทำไมได้ตัดสินใจกู้เงินครับแม่ครับ
ก็อยากลูกสาวเขาอยากเรียนนะคะก็กู้ได้แค่นี้ถ้าไม่ได้ส่วนนี้ก็จะไม่ได้เรียนเลยค่ะ ก็ยืมมาได้แค่นี้ค่ะ
ยังไม่ได้แค่นี้
จ้ะ
กู้นอกระบบค่ะ
กู้นอกระบบ
ค่ะ
กู้มาเท่าไหร่ครับ
กู้มา60,000ค่ะ
อะไรนะ
60,000ค่ะ
60,000เอามาใช้อะไรบ้างครับ
ก็มาส่งลูกเรียนนี่แหละค่ะอยากให้ลูกเรียนหนังสือ